ได้คิวไปทำพาสแล้ว 16 พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ คลิปนี้มาดามอัดอยู่ 31 พฤษภาคมนะคะ ทีนี้น้องบอกว่าสละเลยค่ะ กลับไปทำที่ไทยเลยดีกว่า ตอนกลับทำพาสขาวแป๊บเดียวก็ได้บินเลยค่ะใครนะคะที่มีโครงการคิดอยู่ในใจว่าฉันจะรายงานตัวกลับไทยเนี่ยก็คือไม่ต้องทำนะคะ คิดแบบน้องได้เลยค่ะ กลับไปทำที่ไทยได้เลยนะคะ ทีนี้ฟังนะคะฟังใครนะคะที่ยังอยู่เกาหลีอยู่ over visa เป็นผีน้อยอยู่ซึ่งน้องก็ยังไม่มีกำหนดกลับ และก็ไม่รู้ว่าจะกลับตอนไหนนะคะ อันนี้มันก็จะเป็นเรื่องยากแล้วค่ะสำหรับคนที่นะคะอยู่เกาหลี เพราะว่าบัตรคิวพาสปอร์ตเนี่ยกว่าจะได้นะคะ เราจองกัน 2-3 ปีเลยใช่ไหมคะ แล้วสมมุตินะคะใครพาสหายเนี่ยยิ่งเวลาที่น้องติดคุกตมเนี่ยโอ้โหนะคะ กว่าจะได้กลับเนี่ยบางคนติดคุกกันเป็นเดือนเลยนะคะ กว่าที่จะทำพาสขาวออกมาให้ ถ้าเจ้าหน้าที่เขตไหนนะคะทำเรื่องเร็วก็อาจจะได้เร็วกว่านั้นนะ แต่มันก็มีคนเยอะอยู่นะคะ ที่บอกว่าติดกันเป็นเดือนเลยสำหรับพาสหายไม่มีพาสนะคะ ดังนั้นนะคะสำหรับใครที่อยากที่จะกลับไทยเร็วๆนี้นะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องจองคิวทำพาสแต่สำหรับคนที่ยังไม่กลับนะคะมาดามแนะนำพาสปอร์ตมันจำเป็นมากนะสำหรับคนไทยอยู่ในเกาหลี ไม่ว่าน้องจะถูกจับติดคุกตมจะซื้อตั๋วเครื่องบินกลับไทยนะคะ จะจดทะเบียนสมรสจะทำการมอบอำนาจต่างๆ เพราะว่าคุณอยู่เกาหลีไม่สามารถดำเนินเรื่องเองได้ใช่ไหมอย่างเช่นทำเอกสารใบมอบอำนาจนะคะทำจดทะเบียนสมรสอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้บัตรประชาชนและพาสปอร์ตที่ไม่หมดอายุนะคะ ดังนั้นถ้ายังไม่กลับแนะนำค่ะควรจองไว้นะคะ มาดามอัดคลิปอยู่พฤษภาคมปี 2024 คิวพาสปอร์ตกว่าจะได้กันรอกัน 2-3 ปีเลยนะคะสำหรับน้องที่ over visa เป็นผีน้อยนะ ถ้าคนมีวีซ่าก็จะได้เร็วนะคะ แต่ต่ำๆก็ไม่น่าจะรอไม่ต่ำกว่า 2 เดือนขึ้นนะ ดังนั้นใครที่มีวีซ่านะคะจะไปต่อวีแล้วเนี่ยก็ต้องรีบกดจองนะอ่ะใครที่ฟังมาแล้วนะคะ จองเองไม่เป็นไม่อยากตามคิวเองต้องรอกัน 2-3 ปีเลยถ้า over visa เป็นผีน้อยนะคะ ทักมาค่ะมาดามรับจองคิวบัตรประชาชนจองคิวพาสปอร์ตนะคะ และปัจจุบันนั้นคิวพาสปอร์ตกับคิวบัตรประชาชนนะคะ ต้องจองแยกกันต่างหากนะคะ ใครที่ได้คิวพาสปอร์ตแล้วไปทำตามวันที่คุณได้คิวพาสนะคะ แม้บัตรประชาชนไม่มีบัตรประชาชนหายนะคะ แต่ถ้าได้คิวพาสปอร์ตแล้วเขาให้คุณไปทำค่ะ ก็ยื่นบัตรประชาชนที่หมดอายุนั่นแหละนะคะทำพาสปอร์ตได้ค่ะ ทีนี้ถ้าอยากจะทำพาสปอร์ตอีก ก็ต้องไปจองคิวแยกนะคะ ซึ่งคิวบัตรประชาชนก็เต็มเร็วมากๆนะคะ มาดามอัดคลิปอยู่พฤษภาคมเน้นย้ำนะ ถ้าระบบเปิดมานะคะ จะมีคิวคือกันยายนนะคะ ดังนั้นใครที่สนใจนะคะ อยากจองคิวบัตร อยากจองคิวพาสปอร์ตนะคะทักมาค่ะ มาดามดูแลจนกว่าน้องๆจะได้คิวเลยนะคะ contact ตรงนี้เลยค่ะ